ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูงานกฐินสามัคคีที่ถึงแม้แดดจะแรงแค่ไหนแต่นางรำก็ไม่หวั่นค่ะพากันฟ้อนรำด้วยแรงศรัทธานะคะที่วัดหัวสำโรงจังหวัดฉะเชิงเทราไปดูบรรยากาศค่ะโดยบรรยากาศช่วงเช้านะคะกับงานกฐินสามัคคีมีโรงทานกว่าร้อยซุ้มที่มาจากในพื้นที่แล้วก็มาจากต่างจังหวัดเพื่อมาเลี้ยงกฐินในปีนี้ก็ค่อนข้างจะแน่นขนาดล้นวัดกันเลยทีเดียวก็จะเห็นได้ว่ามีคนมาร่วมงานนับพันคนเลยนะคะทั้งคนไทยและต่างด้าวที่มาทำงานในพื้นที่นี้บวกกับเป็นช่วงวันหยุดค่ะก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยพากันหลั่งไหลมาทำบุญกันเยอะเป็นพิเศษแล้วก็มารับของแจกจากโรงทานกันด้วยนะคะโดยเฉพาะโรงทานขนมเบื้องที่มีคนมาต่อแถวยาวเหยียดรอรับเพราะว่าเป็นร้านดังค่ะและที่เป็นไฮไลท์ของงานกฐินปีนี้นะคะก็คือนางรำนี่แหละค่ะมาจากหลายพื้นที่นะคะกว่าสามสิบคนเลยทีเดียวมารำแห่องค์กฐินโดยจัดเต็มขบวนแห่ท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุแต่นางรำก็พากันฟ้อนรำไม่หวั่นแม้แดดแรงเพราะมาด้วยแรงศรัทธาล้วนๆค่ะโดยนางรำทุกคนนะคะได้ฝึกซ้อมกันมาร่วมสามเดือนบางคนเนี่ยตื่นเต้นค่ะบอกว่าได้รำเป็นครั้งแรกนะคะทำให้ขบวนแห่องค์กฐินปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้งที่ผ่านมาตลอดการเดินแห่นั้นกว่าจะถึงโบสถ์นี่ใช้เวลาร่วมชั่วโมงเลยทีเดียวพร้อมยังจะต้องลุ้นระทึกด้วยนะคะว่าแตรวงเนี่ยจะสามารถเข้าประตูซุ้มโบสถ์ได้ไหมแต่พอหลังจากผ่านซุ้มไปได้ทุกคนต่างพากันร้องเสียงเฮลั่นดีใจกันยกใหญ่พร้อมทั้งยังเดินรอบโบสถ์อีกสามรอบท่ามกลางบรรยากาศที่ร้อนระอุซึ่งตลอดระยะทางนางรำก็ทั้งรำทั้งเต้นกันอย่างสนุกสนานไม่มีเหนื่อยเรียกว่าลืมอายุกันเลยทีเดียวนางละอองศรีบันเทิงอายุหกสิบหกปีและนางกมลพรแสงนาคอายุห้าสิบสี่ปีนะคะทั้งสองท่านเนี่ยบอกว่ามาจากต่างพื้นที่ค่ะก็คือมาจากอำเภอแปลงยาวแล้วก็อำเภอพนมสารคามนะคะแต่ว่าได้รับเชิญมาร่วมรำในงานกฐินครั้งนี้ก็รู้สึกดีใจมากวันนี้อากาศร้อนแต่มาด้วยแรงศรัทธาล้วนๆเลยนะคะมาร่วมบุญกันถึงแม้ว่าจะร้อนแต่ก็ไม่หวั่นเพราะว่าตั้งใจจะมารำรอบโบสถ์ให้ได้สำเร็จตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้ค่ะสราวุธบุญสร้างผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดฉะเชิงเทราภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน